どう？
ว้าวโออิชิโซ โอ้คาไต คาไต อันนี้อัลมอนด์นะคะ เป็น croissant รสอัลมอนด์ หวานอัลมอนด์มาก คือแบบรสอัลมอนด์แกงๆอัลมอนด์ก็ใส่ให้เยอะมาก ตอนนี้นะคะ คือไม่รู้ว่าร้านออกเสียงไงนะคะ ตอนนี้กำลังหาอยู่
ブーランジェリー。違う。ブールアンジュ、ブールアンジュ。
ฮะ
ブールアンジュ。
บูรุอันจู
なん、なんで水食べてる？
มาต่อกันกับอีกร้านนะคะ ร้านไวโรไวหลงวีหลง
viron。
วีหลง
これでかい。 <laughs>
ว้าวเมนชั่นโอเค <laughs> นี่คือเทียบกับหน้า ใหญ่มาก สามร้อยสี่สิบเยนใหญ่มากจ้า อืม อร่อย
柔らかい。
อืม
<laughs> バターかな。
คนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่น
うん。柔らかい。
うん。
うん。全然違う。
全然違う。
うん。ちょっとほんのりしょっぱいかな。
あまり甘くない。
うん。バターの味が効いてる。
うん。
ご飯っぽい。卵とか、
あ
うん。レタスとか、なんか、
あ、あ
うん。
あ、あ
おかずと一緒に、
サンドイッチみたい。
あ、じゃない。あ、それでもいいけど、
あ
うん。なんか、これだけだとちょっと、プレーン。
あ、
うん。
ตอนนี้เพิ่งกินไปสองร้านนะคะ แต่ว่ามืดแล้ว
だってバイクじゃねえじゃん、これ。
ตอนนี้ก็มาถึง แหล่งที่จะซื้อ croissant แหล่งหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าที่จอดรถแคบเหลือเกิน
どこ次。
Kagurazaka ต่อไปไม่ต้องพูดเยอะจ้ากับ maisonkayser
入っていいんじゃん。
คือภายนอกกรอบแบบกรอบบางๆอ่ะ เพราะว่าข้างในนิ่มเป็น layer กลวงๆนิดนึง แล้วก็มันเนยมาก
わかったわかった。
何？
一番はバケット。
バケット？
うん。
これ？
そうそう。だけど、
うん。
このお店だけだ。
バケット売れ、売れる？売ってる？
このお店は外国人の人が多いから、
うん。
バケット買って帰る人が多いから、
うん。
お店のグループは
うん。
croissant が一番人気ですけど、
<laughs>
このお店はバケットが一番売れてるって教えてくれた。
あー。มาต่อกับร้านน้องพอค่ะ ซึ่งร้านคนเยอะมาก ไม่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ก็เลยมากินแถวๆสถานีรถไฟนะคะ นี่นะคะ
待って、すぐ出る。待って待って待って。
สำหรับร้านพอนะคะ สองร้อยยี่สิบหก เยนค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำที่ญี่ปุ่นนะคะ คือเขา import เข้ามา นี่ฮงยาโก
頭に croissant ついてる。
วันนี้กิน croissant ทั้งวันจนติดผมจ้า
結構おい、おいしいじゃん、これ。
อืม
<laughs>
อร่อยอ่ะแบบ
うん。
มีมันมันกำลังพอดีระหว่างความหวานแล้วก็ความมัน อืมตอนนี้เราก็กินครบทั้งสี่ร้านแล้วนะคะ ก็คือมี boulange viron maisonkayser Paul นะคะ
まず、甘いのは
อืม
boulange。で、カイザーは、
อืม
あ、でも俺一番カイザーが良かった。
อ่า
軽くて、croissant だけと
อืมอืม
コーヒーで
อืม
楽しめる。あ、viron は、ちょっと重いから、朝ごはんとかとも良かった。
สำหรับเป้นะคะ ถ้า ถ้าชอบที่สุดก็คือชอบพอมันแบบมันแน่น รสชาติกำลังพอดี แล้วก็ไม่มันมากค่ะ ถ้าเกิดใครชอบหวานๆนะคะ แนะนำ boulange ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบมันๆของเนย แนะนำให้ viron viron นี่คือแบบมันมาก มันเยิ้มเลยอ่ะ มันมันเนยเยิ้มมากเลย ใครชอบความเบาๆนะคะ คันแบบไม่หนักมากอะไรเงี้ย เป็น layer เบาๆ แต่ก็แนะนำ maisonkayser ค่ะ เป้ชอบพอที่สุดเพราะว่ามันแน่นแล้วก็รสชาติกำลังพอดีไม่มันมาก คือกำลังอิ่มพอดีก้อนหนึ่งนี่คือกำลังอิ่มพอดีเลยเราวันนี้ก็การตระเวนชิมครัวซองต์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ